อะไรนะลูกอันนั้นอะไรนะอะไรนะดีอเล็กไหมดินองนองเล็กไหมเร็วนองเล็กไหมเร็วไดโนอะไนะ คืออะไรลูกมันคืออะไรลูกฮะมันคืออะไรอะไรลูกนั้นอะไรเวย้ย